นี่ครับที่เด็ด
ชาดีดาดีดาดา
สวัสดีครับ
ชาดีดา
เข้าสู่รายการขาดงต๊วดงัดครับ เมื่อนี้เขาอยู่เซ่ครับตีครับ เราอยู่วนเกษตรบ้านโฮมครับ
เฮาสิพาไปหยังครับยิน
แกงหนูนาครับผมเมนูต่อไปแม่ปอแปะไปครับ
เฮาสิมาต้มปลาครับต้มปลาใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำรับรองครับว่าเด็ดแน่นอนครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
เธอนั่งเฮ็ดจึงถึง
นี่เราจะมาเก็บผักขะแยงนะครับ
เธอน่ารักจะตาย ค่อยเลยย่างอีกต่อไป
เก็บผักขี้เลิศครับ
ย่างไปฮอด
ต่อไปอะไรครับน้องรีวาย
ผักอีตูใครครับ
ไปพอพ่อใหญ่อันหนึ่ง
เก็บยอดนะครับ
เราสูบยามวนหนึ่ง เราน่ารักจะตาย
ตอนนี้กำลังจีอันตะไคร้ครับ
จี้นะ
ให้มันดับกลิ่นหนูที่มันข้าวครับ
โอ้จี้เห็ดตะไคร้หอมเนาะ
ครับ
ตอนนี้กำลังเห็นยังครับกระทง
คั่วครับ
คั่วยังครับ
คั่วหนูครับ หนูน้อย
ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้าเพียวๆใครจะเหลียวมองใช่บานถึงหน้าตาผมจะเถื่อนให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน
ใส่ ตะไคร้ครับ
ผมน่า
ปลาลาลำลำลำไม่บุญลำปลาลาลำลำลำไม่บุญลำแม่บุญลำ เอาใส่ครับ
เอายังใส่ครับ
เอาเครื่องครับ
คนกินแซ่บหลาย
เครื่องบินบ่ครับ
คนขายชอบนัก
บอกครับเครื่อง
คนกินแซ่บคัก
พริกแกงครับ
คนเฮ็ดมักหลาย ปลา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 ร้า ไม่เคยแซ่บหลายปานนี้
หวยมันหอมนะครับ
ปลาร้าฉันดีฉันเป็นบุญลิ้น
นี่ครับที่เด็ด
อร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา
ปลาร้าแม่บุญลำครับ
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำดัดแปลงเมนูอินเทรนด์
ต้องกดแชร์กดไลค์
ผัดผักใส่น้ำปลาร้า
ลำลำแม่บุญลำปลาร้าลำ
ยำไทยสปาเกตตี้ยำแซ่บ
ลำ ลำแม่บุญลำ
ชาบูเกาหลี
เดือดลงก่อนเลย
กินแซ่บคัก คนเฮ็ดมักหลาย
ผมว่ากลายเป็นผัดหมูเลยแหละผัดกะเพราหนู
ไม่ซ้ำ สุดล้ำกว่าใคร
ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้าเพียวๆใครจะเหลียวมองใช่บานถึงหน้าตาผมจะเถื่อนให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน ผมน่ารักจะตาย
ครับ
ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้า
ผักกระเนียงครับ
ทางนอกนี่ไว้ก็ได้
ไปตูไทยครับ
หัวเลยครับ โอ้หอมครับ หอมครับ
สโมสรข้าวก้นบาท
ลาลำ
ตอนแลนตอนแลน
ลำ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ชาดีดาดีดา ฮันแน่